เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Accident นะครับ เราเนี่ยจะมาเป็นอาสานะครับกู้ภัยกู้ชีพตอนนี้มี message ครับ ขอดูหน่อยครับ อันนี้อ๋อเขาบอกให้สนุกครับ <laughs> ที่เหลือกูไม่อ่าน <laughs> จบเลย โอเค เรียบร้อยไม่ต้องอ่านอะไรเยอะ แล้วยังไงต่อ ดูดิในคอมมีอะไรบ้าง อ๋อ ในคอมมี option อะไรให้ปรับนะครับ นี่กราฟิกอะไรเขาปรับมาหมดแล้ว นึกว่าจะมีอะไรสรุปเลยคือไอ้โทรศัพท์นี้เป็น message แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนี่ อ๋อ Accident อันนี้เป็น lab ทดลองนะครับอุบัติเหตุ เดี๋ยวลองทำได้ไหม Start Simulation ตอนนี้ก่อนที่เรานะครับจะออกไปปฏิบัติการจริงเนี่ย เราก็ต้องเล่น VR กันก่อนเว้ย เดี๋ยวเราจะออกไปของจริงด้วยนะครับทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์จริงนะครับ เขาบอกว่าให้เรียก service นะครับมาช่วยครับผมโดยการกด 1 เอาละ เรียกหน่วยกู้ชีพครับ 112 มีคนรับหรือเปล่า ไปไหนหมดแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ย เอาละครับ ตอนนี้มีคนรับแล้วครับ เอาละทุกคนตอนนี้ก็โทรเรียกหน่วยกู้ชีพเรียบร้อยครับลำดับต่อไปคือเปิดไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินอยู่นี่ ว้าวสมจริงเว้ย เอาละครับ Secure the area ตอนนี้เราก็ต้อง put out the ไฟดับไฟครับผม ดับไฟทำไง มันชี้ไปทางด้านนู้น อ๋อ ต้องไปเอาของด้านนู้นแล้วลงรถไงวะเนี่ย เปิดประตู โอ้โห เปิดแบบสมจริงมาก โอ้โห เจ๋วว่ะ โคตรเป็นอะไรที่โคตรสมจริง เอาละ ดับไฟก่อนครับ นี่ของกดตรงนี้เหรอ เอาของมา แล้วก็ไหนไฟ ไฟตรงนี้เหรอ ดับไฟตรงนี้ครับ ทำไมมันดับยากดับเย็นวะเนี่ย ไฟลุกแรงนะเนี่ย เอาละเรียบร้อยครับผม ไงต่อครับ mark ตำแหน่ง location ครับ เดี๋ยวเรา mark เอาไว้ โอเค นี่จุดไหนครับ จุดนี้กันคนมาชนท้ายครับ เรียบร้อย ยังไงต่อทีนี้ ลำดับต่อไป มาที่คันนี้ครับ โอเค คันนี้คือรถคันที่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ได้รัดเข็มขัดนี่หว่าคนปลิวไปนู่นเลย <laughs> บอกแล้วให้คาด seat belt ไอเวรเอ้ยไม่เชื่อเขา เข้าไปด้านในก่อน เกมนี้ก็จะออกแบบสมจริงนิดนึงเว้ย มาที่รถคันแดงครับ รถคันแดงนี่ อ่ะ ดับเครื่องยนต์ครับ โอเค ทีนี้ก็ไปเช็คนะครับ ผู้เกิดเหตุครับผม get out ออกกดตรงนี้ออกได้เลย แต่เล่นยากนิดนึง ถ้าเกิดว่าเลือดเหลือศูนย์ มันจะตายครับ ตอนนี้ CPR ไหมเนี่ย อันนี้เป็นแค่ดัมมี่นะครับ มาเลยโห บาดแผลเยอะใช้ได้เลยเนี่ยเป็นไงได้ยินผมไหมท่าน ไม่ได้ยินครับเขาให้เช็คลมหายใจยังหายใจอยู่หรือเปล่า เอาละผ่านครับคนนี้ยังหายใจอยู่ โอเค แล้วก็บาดแผลเป็นไงบ้าง ดูครับ น่าจะได้อยู่ตอนนี้เลือดยังโอเคอยู่นะครับคนแรกคนที่สองจะตายแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบหน่อยแล้วครับตอนนี้ เป็นไงได้ยินผมไหมเนี่ย นิ่งอีกแล้วครับเฮ้ยคนที่สองไม่หายใจ เอาแล้วเราต้องรีบช่วยครับผู้ประสบเหตุโดยด่วนเลยครับ ผู้ประสบเหตุไม่หายใจต้องมาเอาอันนี้ป่ะ โอเค นะครับชุดปฐมพยาบาล ไปครับ ต้องไปรักษาคนที่สองก่อนเลยเพราะคนที่สองนี่อาการหนักมากเลยเราต้องทำการ CPR ใช่ไหม โอเคนี่ครับ First Aid มาดูดิว่าใช้อุปกรณ์อะไรดี มันต้องใช้อันไหนอันนี้เหรอโอเค ถุงมือครับใส่ถุงมือก่อน เอาละเรียบร้อยครับถุงมือพร้อม ยกคอครับเปิดคอ เปิดคอทีนี้ทำไงต่อ เดี๋ยว มันให้เปิดอันนี้อีกแล้ว อ๋อเอาอันนี้มาใส่ใช่ไหม อ่ะครอบไปก่อนครับโอเค ทีนี้ CPR ครับ เริ่มครับเริ่มกด กดครับ กดครับผมกดกดกดอ๋อเป็นจังหวะได้เลยฮะปั๊มหัวใจ ต้องฟื้นต้องฟื้นต้องฟื้นพี่ พี่ต้องฟื้นพี่ ปั๊มกี่ทีเนี่ย ปั๊มยาวเลยมึง ของจริงปั๊มนานแบบนี้เลยปะเนี่ย จัดเลยฮะต้องช่วยคนครับเรียบร้อยครับ คนนี้ชีพจรมาแล้วครับได้คะแนนด้วย CPR รอบ2อีกนะครับเขาบอกอ่ะทีนี้อันนี้ใช้ไงวะเนี่ย อันนี้ให้ดึงขึ้นสุดแล้วก็ดึงลงครับ เป็นไงได้ไหม ครบหนึ่งกี่ทีวะเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผมเป็นการแบบเหมือนกับผายปอดนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คชีพจรกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเขาหายใจหรือเปล่า ฟังหน่อยครับ ยังไม่ได้ยินเสียงเลยครับตัวนี้ น่าจะตายสนิทครับคนนี้ <laughs> โอ้โหช่วยไม่ได้ ฮาดีเหมือนกัน นี่ step ต่อไป คืออะไรวะเนี่ยล้อยางอะไรมาเต็มเลย เดี๋ยวกูเอาล้อยางอะไรผู้ประสบเหตุนี่แหละไปขายคือตอนนี้นะครับของที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า ให้เราเรียงนะครับว่าอันไหนมันน่าจะเกิดก่อน นะเกิดก่อนเกิดหลังเวลาชน เรียบร้อยครับผมสรุปเลยคือเราเนี่ยช่วยไม่ได้นะครับหนึ่งคนครับ เพราะว่าชีพจรเขาต่ำเกินไปนะฮะเอาละเสร็จไปหนึ่งงานครับงานฝึกสอน ฝึกซ้อมแล้วก็อันนี้ของจริงนี่ของจริงเลยไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมกำลังเดินทางนะครับโอ้โหรถคันนั้นขับหน้าหวาดเสียวมากเกือบไป <laughs> เกือบไป ไอ้โถเอ้ยเฮ้ยโอ้โหภาพกราฟิกถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับตอนนี้ ระหว่างเดินทางทุกอย่างนี่เจอแล้ว ต้นไม้หักเต็มกี่คันวะเนี่ย1 2ในป่านู้นอีกคันหนึ่งแจ้งเหตุฉุกเฉินก่อนครับ โทรก่อนครับ112โอ้ยจะมีใครรับไหมเนี่ย เร็วๆโอเคมีคนรับแล้วครับ สวัสดีครับตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินมีต้นไม้หักล้มแล้วก็มาฟาดอยู่ที่กลางถนนตอนนี้มีรถผู้เสียหายทั้งหมด3คันครับเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน โอ้ หนักอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ต้องดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะดับเราต้องทำการมาร์คพื้นที่จุดเกิดอุบัติเหตุไว้ก่อนนะครับ อุปกรณ์มีนี่ปฐมพยาบาลเก็บมาแล้วก็อันนี้ครับ ที่ดับไฟ กับอันนี้อันนี้ไม่ได้เอาไปไม่ได้ต้องเอาไปทีละอย่าง เก็บอันนี้มาก่อน แล้วก็เขาให้ไปวางเอาไว้ครับมาร์กจุดเกิดอุบัติเหตุ2อัน เอาละทุกคน มาร์กตรงนี้เรียบร้อย1อีก1อันอยู่ไหนวะเนี่ย อีก1อัน mark ตรงไหนวะไอตัวแผ่นนี่มันก็ให้กูมาอันเดียว เก็บเพิ่มได้ปะเนี่ย อยู่หลังรถหรือเปล่าวะ เปิด cab ดูดิข้างหลังมีปะเนี่ย ข้างหลังไม่มีแล้วเดี๋ยวลองเข้ามาดูข้างในก่อน ผมหาอีกอันหนึ่งไม่เจอมันให้ mark 2ไม่มีแล้วอ่ะ mark ได้อันเดียว โอเคช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวไปดับเครื่องยนต์ของรถที่เกิดอุบัติเหตุก่อนนะครับตอนนี้3คัน เร็ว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  เหมือนมีผู้ประสบเหตุ4นะครับเป็นไงบ้างพี่อุ้ย ต้นไม้แทงเข้าไปเลยครับโอ้โห คนที่ตายแน่นอนชัวร์ ข้างหลังเปิดไม่ได้ครับลากไม้ทะลุเลย อันนี้ก็เปิดไม่ได้ คันนี้ไม่น่ารอดโอ้ต้นไม้ขวางอยู่เดี๋ยว อุ้ยกูเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ กูยกออกได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ มาที่คันต่อไปครับโอ้โหคุณผู้หญิงโชคดีคนนี้ มีแบบว่าถุงลมนะครับมาช่วย เปิดไม่ได้ครับ passenger seat ข้างหลังเปิดได้ ข้างหลังมีอะไรบ้างนี่ไง ตัววางครับเจอแล้วมันอยู่ในรถคันนี้โอ้โห แต่รถปกติมันไม่น่าพกอันนี้มานะทำไมพี่มี วางไปเรียบร้อย โชคดีครับเขาเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบและรู้ว่าตัวเองจะต้องเกิดอุบัติเหตุก็เลยเอาอุปกรณ์ mark มานะครับ นี่มีตัวดับไฟมีปฐมพยาบาลโอ้โหคันนี้พร้อมจริงครับ คันหลังนี่ยู่มากครับเปิดไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราต้องดับเครื่องยนต์ก่อนดับจากฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหผู้โดยสารคอหักมาทางด้านนี้เลยครับเนื่องจาก ไม้ใหญ่นะครับมันล้มงาทับ ต้องรีบแล้วต้องรีบดับเครื่องยนต์เอาละเรียบร้อยทีนี้ เราต้องสำรวจนะครับว่าเขายังโอเคหรือเปล่า โอ้โหเขย่าตัวครับได้ยินผมไหมครับเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ยินครับเช็คชีพจรก่อนอุ้ยคอน่าจะหักครับ ตรงนี้ฟังชีพจร ฟังลมหายใจ นิ่งมากเลยครับ บาดแผลเป็นไง ดูก่อน จุดที่1โอเคจุดที่2คอหักครับคนที่ตายแน่ โอ้ยดูเหมือนว่าจะทำอะไรมากไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ทีนี้ก็เช็คที่เหลือให้หมด คนต่อไปครับ คนนี้น่าจะโอเคครับ เป็นไงได้ยินผมไหมไม่ได้ยินครับ แล้วไงต่อ เฮ้ยมันต้องยังไงเนี่ยมันได้แค่นี้เหรอ อ๋อต้องก้มหน้าลงมาครับนี่มันติดกับซีทเบลต์อยู่ครับ ปลดล็อกก่อนเรียบร้อย ทีนี้แหละจะได้ทำการเงยหน้าขึ้นครับโอเค ฟังเสียงหายใจยังหายใจอยู่ คนที่หายใจแรงครับน่าจะรอด คนที่3โอเคคนที่3เป็นไงบ้างครับขอดู อุ้ยคนนี้หนักเลยครับ ได้ยินผมไหมพี่ ไม่ได้ยินครับคอหักไปแล้วด้วย ตายสนิท2ช่วยไม่ได้แล้วครับคนนี้ คนสุดท้ายนี่ ไม้แม่งแทงหน้าอกอยู่คนนี้ก็ไม่น่ารอดอุ้ยอะไรติดอะไรพันตีนกู มาดูดิคนสุดท้ายเป็นไงบ้าง ไม่ได้ยินครับนิ่งครับ เปิดคอครับโอ้ยเดี๋ยวคอพับลงมาเองอีกอ่ะเปิดปากฟังเสียง เฮ้ยยังมีลมหายใจอยู่เลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดโอ้โหไม้เสียบขนาดนี้ เอาละเรียบร้อยครับ exact location ครับโอเคทุกคนตอนนี้เราต้องเช็คตำแหน่งเรานะครับแล้วก็บอกตำแหน่งเพื่อให้หน่วยกู้ชีพของจริงนะครับมา โอเค เรียบร้อย ระหว่างที่เรารอรถพยาบาลเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะต้องไปช่วยเหลือนะครับผู้ประสบเหตุก่อน เอาคนที่รอดก่อนตอนนี้รอดอยู่2คนครับ คนแรกคือคนนี้ โอ้โหแต่ว่าไอ้นี่มันติดอยู่คนนี้เอาไว้ก่อนไอ้ป้าคนนี้น่าจะรอดง่ายที่สุด ช่วยออกมาได้ไหมไม่ได้ด้วย คือมันไม่ให้ช่วยป้าคนนี้ครับมันให้ช่วยไอ้นี่ก่อน โอ้แย่แล้วเอาไงดีวะ เดี๋ยวกูจะเอาไม้นี่ออกไงเนี่ย โอ้ย ไม้มันขนาดนี้ถ้ากลัวออกคือมึงตายแน่นอน ต้องเอาอะไรคมๆ ต้องไปหาอะไรคมๆว่ะเขาบอก กูมีอะไรคมๆบ้างวะบนรถกู มีดมีมีดครับเอาละได้มีดมาแล้วครับ มาแล้วพี่แป๊บหนึ่งพี่ มาเลยหูต้องงัด ครับ เลื่อยไม้ออกก่อนปุ๊บโอเค เรียบร้อยทีนี้ยังไงต่อต้องใส่ถุงมือมึงไม่บอกกูทีเดียวเลยเนี่ยเอ้ย ออกไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ ผมเตรียม First Aid มาแล้วถุงมืออยู่นี่ นี่กันกงกันไกรหยิบมาครับ สุดจริง สมจริงมาก มาทีนี้ ทำแผลกันเลยครับแหวะออกครับผม แล้วก็ไงต่อเนี่ย ยังไม่ได้ อ๋อ ต้องมีอุปกรณ์เพิ่ม มาเปิด ไม่ให้หยิบทีเดียวไปเลยวะ ไป ไม่ต้องปิดฝาละ มากดแผลนะครับ กดไว้ก่อน กดเอาไว้ กดเอาไว้ กดแผลไว้ กดไว้ก่อนจนกว่าหน่วยพยาบาลนะครับจะมาถึงครับ กดนานเกินไปแล้วเนี่ย โอเค เรียบร้อย มายังมาแล้วเหรอ เอาละครับ ตอนนี้รถพยาบาลมาถึงแล้วครับ ผมได้ทำดีที่สุดมากๆ มาเลย มาเลย เข้ามาเลยพี่ เรียบร้อย หวังว่าทุกคนคงจะปลอดภัยนะครับ ตอนนี้คนที่โดนไม้เสียบนะครับ ถูกช่วยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็ต้องมา ตรวจสอบว่าการชนเกิดจากอะไรครับ มีพี่คนหนึ่งเขาเลี้ยวนะครับ แหกโค้งนะ ลงไปตรงนู้น1คัน มาร์คพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือจุดที่1ส่วนอีกจุดหนึ่งคือไม้ตรงนี้นะครับ นี่มีไม้หล่นลงมาบล็อกทาง แล้วก็ด้านนี้ เราต้องดูว่าสาเหตุการชนมีอะไรบ้างให้ครบทั้งหมด4จุด อีกจุดหนึ่งตรงนี้ นี่ เอาละครับ แล้วก็ป้ายจราจร อาจจะไม่ชัดเจนหรือเปล่า มันก็น่าจะชัดอยู่นี่หว่าเนี่ย ตรงนี้ จริงๆตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะ จุดสุดท้ายคืออันนี้ครับเมื่อกี้เดินข้ามไปมันเป็นกิ่งไม้ที่หักมา คาล้ออยู่นะครับตอนนี้ครบแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็เรียงนะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ เริ่มจากมีรถเนี่ย ทำไม้ตกนะครับที่ถนนแล้วก็มีคนเนี่ยไปชนไม้นะครับที่ตามมาจากรถคันที่น่าจะเกือบชนเรานั่นแหละ ที่เป็นรถบรรทุกนะครับ แล้วก็คันแรกก็เลยประสบอุบัติเหตุ แล้วคันที่2ตามมาก็เลยหักหลบนะครับ ใช่เปล่า หักหลบทีหลัง อ๋อหักหลบทีหลัง อันนี้มาก่อน คือเศษไม้กระเด็นไปคาล้อคันหลัง แล้วก็ คันสุดท้ายหักออกไปครับจบ เรียบร้อยวิเคราะห์เบาะแสเสร็จ นี่ผ่านรอดนะครับ อาริอสโต1คนครับ ไอ้ป้านั้นจริงๆก็น่าจะรอดนะ แล้วก็ผู้สูญเสียชีวิตก็จะมีอีโพลิโตเฟอร์นะครับ ตายไปในที่เกิดเหตุคอหักนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือลูฟีน่าเฟอร์รี่ครับ คอหักเช่นกันนะคนนี้ ตายทั้งผัวทั้งเมีย แล้วก็รอดอีกคนหนึ่งก็จะเป็นป้าโอทาเวียครับ คนนี้ก็คือพกแบบอุปกรณ์มาแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็เลยทำให้รอดจากเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้ไปได้ เอาละครับสำหรับเกมนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับ มีหลายอย่างที่สมจริงแล้วก็ถือว่า ประยุกต์นำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ นิดนึงไม่มากก็น้อย ยังไงก็อย่าลืมชื่นชอบอยากดูกันต่อนะครับ ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะต้องไปช่วยใครและทำยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เยอะๆเลย เดี๋ยวจะมาต่อนะครับ โอเคสำหรับในพันนี้ สวัสดีครับผม